เห็นเป็นหนุ่มห้าวก้าวร้าวแบบนี้เขาก็มีผู้หญิงคนสำคัญหลายคนในชีวิตนะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับประเด็นพูดคุยจากคลิปนี้มาจากเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะครับวันนี้ผมจะมาด้วยหัวข้อที่ว่าผู้หญิงคนสำคัญของอิโนสุเกะ10 คนจะมีใครกันบ้างนะครับซึ่งที่จริงแล้วเนี่ย10 คนก็ถือว่าเป็นจำนวนที่พอเหมาะนะครับแล้วก็ผมมองว่า10 คนนี้สามารถเจาะลึกได้ว่าผู้หญิงเหล่านี้เขามีความสำคัญยังไงกับอิโนสุเกะนะครับผมก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาหลักเราก็ต้องนิยามกันก่อนนะครับว่าผู้หญิงคนสำคัญมันคืออะไรยังไงอ่ะโอ้โหอิโนสุเกะมึงไปจีบผู้หญิง10 คนเลยหรือไม่ใช่ครับผมไม่ใช่แต่ว่าเป็นผู้หญิง10 คนที่ผมมองว่าเขามีอิทธิพลอะไรบางอย่างต่อความรู้สึกของอิโนสุเกะมีความผูกพันอะไรบางอย่างกับเจ้าหนุ่มหมูป่าคนนี้นะผมก็เลยจะเอามาเล่าให้ฟังกันซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าเนื้อหาในคลิปนี้อาจจะมีการสปอยเนื้อหาสำคัญของในมังงะด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็จะดูกรุณาพิจารณาดีๆเด้อแต่ถ้าท่านใดพร้อมที่จะรับฟังเนื้อหาของคลิปนี้กันแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันครับผมว่าผู้หญิง10 คนของอิโนสุเกะที่ผมคัดมาให้จะมีใครบ้างและแต่ละคนมีบทบาทอะไรสำคัญกับอิโนสุเกะบ้างครับมาเริ่มคนแรกคนที่1เลยครับผมก็ต้องเป็นผู้หญิงผู้ให้กำเนิดเขาขึ้นมานะครับนั่นก็คือโคโตฮะนั่นเองครับโคโตฮะเป็นแม่ของอิโนสุเกะคือแบบแม่แท้ๆเลยนะครับทั้งๆที่อิโนสุเกะเนี่ยเขาก็คิดมาตลอดว่าเขาเป็นคนที่เติบโตขึ้นมาในป่าและแม่ของเขาก็คือหมูป่านั่นเองนะโคโตฮะเนี่ยเรียกว่าเลี้ยงอิโนสุเกะได้นิดๆเองครับผมตั้งแต่เป็นทารกเลยใช่ไหมแล้วทีนี้เนี่ยเขาก็ต้องจบชีวิตลงไปด้วยฝีมือของอสูรข้างขึ้นลำดับที่2อย่างโดมะนั่นเองนะซึ่งที่จริงโคโตฮะที่เป็นแม่ของอิโนสุเกะเนี่ยก็ถือว่ามีชีวิตที่ค่อนข้างเศร้าเหมือนกันนะครับผมก็คือมีสามีสามีก็ทุบตีใช่ไหมแล้วตอนนั้นคุณเธออายุแค่แบบ 17-18 เองอะแล้วก็ต้องไปพึ่งพาโดมะแล้วก็มารู้ว่าภายหลังโดมะเป็นอสูรปุ๊บก็พยายามจะหนีจากโดมะไปนะครับโดมะเนี่ยด้วยความที่ว่าเขากลัวว่าความลับจะถูกแพร่งพรายเขาก็เลยจัดการปิดปากโคโตฮะด้วยการสังหารทิ้งแล้วก็จับกินซะเลยส่วนอิโนสุเกะที่หล่นลงไปจากเหวที่โคโตฮะโยนทิ้งเนี่ยก็รอดชีวิตมาได้นั่นเองนะครับซึ่งโคโตฮะถือว่าเป็นผู้หญิงที่ให้ความรักให้กำเนิดขึ้นมาและด้วยความรักที่มีต่อลูกชายเขาอยากให้ลูกชายอย่างน้อยเนี่ยแค่คนเดียวก็พอรอดชีวิตไปได้นะแล้วทีนี้เขาจะเป็นยังไงก็ช่างถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่เรียกว่าทำได้ดีที่สุดแล้วนะครับในฐานะผู้หญิงที่ให้กำเนิดอิโนสุเกะแล้วก็ต้องการปกป้องอิโนสุเกะด้วยชีวิตครับผู้หญิงคนที่2นะครับคนนี้มาแปลกนิดนึงนะครับไม่ใช่คนซะด้วยแต่คือเป็นคุณแม่หมูป่านั่นเองนะครับหลังจากเหตุการณ์เมื่อกี้เลยนะครับพอโคโตฮะทิ้งอิโนสุเกะลงเหวไปแล้วโคโตฮะโดนโดมะสังหารไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมอิโนสุเกะเนี่ยก็รอดมาได้นะครับแล้วก็มีคุณแม่หมูป่าที่เขาก็เพิ่งเสียลูกของเขาไปเนี่ยเขาก็เลยเก็บอิโนสุเกะมาเลี้ยงใครนึกภาพไม่ออกก็แนวแนวเมาคีลูกหมาป่าหรือแบบว่าทาซานเลยนั่นเองนะเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่เติบโตขึ้นมาในหมู่ของสัตว์ป่านะครับแต่ของเจ้าหมอนี่เรียกว่าเป็นอิโนสุเกะลูกหมูป่านั่นเองครับซึ่งบทบาทของคุณแม่หมูป่าก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับด้วยความที่เป็นสัตว์ด้วยเนาะก็เลี้ยงดูอิโนสุเกะมาแล้วอิโนสุเกะก็เติบโตมาประมาณหนึ่งแล้วก็ได้มาอยู่ในหมู่ของมนุษย์โดยที่ว่ามีสัญชาตญาณของความเป็นสัตว์ป่าซะเยอะนะครับ ซึ่งพอคุณแม่หมูป่าต้องตายไปเนาะด้วยอายุไขที่ไปก่อนอย่างนี้อิโนสุเกะก็มีของดูต่างหน้าเป็นหัวหมูป่าที่เขาสวมใส่อยู่ให้เราเห็นตลอดเวลาครับผู้หญิงคนสำคัญคนต่อมาของอิโนสุเกะที่เรียกว่ามีบทบาทในการเป็นอิทธิพลของอิโนสุเกะได้คนหนึ่งนะนั่นก็คือคุณยายจากบ้านดอกฟูจินั่นเองครับถ้าเกิดว่าใครเคยดูซีซั่น1มาแล้วเราจะเห็นว่าตอนที่อิโนสุเกะได้เจอกับเซนิสึได้เจอกับทันจิโร่ครั้งแรกปุ๊บเนี่ยทั้ง3คนนี้ได้รับบาดเจ็บมาเนาะก็ต้องหาที่พักซะหน่อยนึงครับซึ่งที่พักตอนนั้นก็คือไปเจอบ้านที่มีสัญลักษณ์ดอกฟูจิซึ่งตามข้อมูลของหน่วยพิฆาตอสูรแล้วเนี่ยเป็นบ้านที่เคยได้รับการช่วยเหลือจากหน่วยนะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับคนในหน่วยที่จะเข้ามารักษาดูแลพักผ่อนอะไรอย่างนี้ซึ่ง3คนนั้นก็เข้าไปพักผ่อนในบ้านครับแล้วก็มีคุณยายที่มาดูแลต้อนรับเป็นอย่างดีเลยซึ่งที่จริงคุณยายก็ดีกันทั้ง3คนนั่นแหละนะครับแต่ว่าคุณยายเนี่ยได้มีการทิ้งอะไรให้กับอิโนสุเกะค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่อิโนสุเกะไม่เคยสัมผัสอะไรแบบนี้มาก่อนกับการที่คนคนหนึ่งเข้ามาใกล้ตัวเองโดยที่ไม่มีจิตสังหารไม่มีจิตชั่วร้ายแล้วอิโนสุเกะก็ไม่รู้ตัวเลยว่าคุณยายคนนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่นะแม้ตอนแรกที่เจอเนี่ยอิโนสุเกะจะทำท่าทีแบบดูหยาบคายบ้างนะครับบอกยีนี่ดูอ่อนแอจังเลยอะอะไรเงี้ยแล้วคุณยายก็มีการมาพูดคุยมาบอกว่าจะทำของอร่อยๆให้อิโนสุเกะกินนะครับด้วยการต้อนรับอะไรอย่างดีต้องบอกเลยว่าสถานการณ์ของบ้านคุณยายคนนี้เป็นสถานการณ์ที่ค่อยๆเปิดหัวใจของอิโนสุเกะนะครับไม่ใช่แค่คุณยายด้วยนะทั้งทันจิโร่แล้วก็เซนิสึก็มีการพูดคุยอะไรกันมากขึ้นครับก็เรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของความสนิทนะแล้วก่อนที่ทั้ง3คนจะจากบ้านนี้ไปคุณยายก็ยังมาทิ้งข้อความให้นะครับซึ่งตลกมากว่าก่อนทิ้งข้อความเนี่ยคุณยายเขาเหมือนกับทำพิธีที่เรียกว่าคิริบิครับผมคิริบิเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นพิธีอวยชัยกับคนที่จะไปทำภารกิจหรือไปทำงานอะไรที่มีความอันตรายนะครับก็ขอให้แคล้วคลาดไปอะไรอย่างเงี้ยอิโนสุเกะเห็นแม่งก็ตกใจจะพุ่งเข้าบวกยายซะแล้วนะครับผมแม่งนะเรียกว่าน่ากลัวมากๆนะครับแต่ว่าโอเคเซนิสึก็อธิบายให้ว่าคุณยายเขาทำแบบนี้มันมีความหมายแบบนี้นะแล้วคุณยายก็ทิ้งคำพูดส่งท้ายทั้ง3คนนะครับว่าไม่ว่าจะเมื่อใดก็ตามขอให้มีชีวิตอยู่อย่างภาคภูมิแล้วก็ขอให้เดินทางอย่างปลอดภัยและโชคดีซึ่งอิโนสุเกะงงสุดเลยในบรรดา3คนนี้นะครับทันจิโร่กับเซนิสึเนี่ยก็เข้าใจความหมายแหละว่าคุณยายจะพูดอะไรซึ่งทั้งสองคนเนี่ยก็รับไว้ด้วยความขอบคุณแต่อิโนสุเกะมันถามไงว่าทำไมคุณยายนั้นต้องเป็นห่วงเราด้วยอ่ะทำไมต้องให้เรามีชีวิตอย่างภาคภูมิอ่ะเซนิสึกับทันจิโร่ก็พยายามอธิบายให้ฟังนะครับซึ่งอิโนสุเกะก็เหมือนจะเข้าใจแต่ก็ภารกิจมาก่อนก็ไปต่อสู้กันแล้วในภารกิจของเขานาตากุโมะตอนนั้นที่ไปกันนะครับมีช่วงหนึ่งที่อิโนสุเกะเนี่ยเขารู้สึกว่านึกถึงคำพูดของคุณยายนึกถึงความรู้สึกที่อยู่กับคุณยายแล้วมันอบอุ่นเบาหวิวอะไรเงี้ยเขาก็เลยรู้สึกว่ามีแรงฮึดในการต่อสู้ขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งอย่างที่บอกว่าการเจอกับคุณยายอย่างนี้มันก็เป็นการกำเนิดความรู้สึกอะไรบางอย่างของอิโนสุเกะที่เป็นความรู้สึกถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่าโฮวะโฮวะนะครับผมถ้าแปลเป็นไทยก็ความรู้สึกแบบว่านุ่มฟูเบาหวิวอะไรแบบนี้นะครับโดยอิโนสุเกะเนี่ยไม่ได้เป็นแค่กับคุณยายด้วยนะครับยังมาเป็นกับทันจิโร่ด้วยแล้วก็ใครก็ตามที่ทำอะไรให้กับอิโนสุเกะแล้วรู้สึกว่าสบายใจอะไรเงี้ยเขาก็จะ feeling ประมาณนี้ครับผมว่านุ่มฟู นุ่มฟูเบาหวิวเบาหวิว ผู้หญิงคนสำคัญคนต่อมาที่มีอิทธิพลกับอิโนสุเกะอยู่พอสมควรเลยนะครับนั่นก็คือโคโจชิโนบุนั่นเองครับโคโจชิโนบุนะครับก็มาจากหลังเหตุการณ์ของเขานาตากุโมะเนี่ยแหละครับที่ว่าไปต่อสู้กำจัดอสูรข้างแรมเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกอย่างจบลงแล้วอิโนสุเกะเซเนสึแล้วก็ทันจิโร่เนี่ยได้รับการดูแลจากคฤหาสน์ผีเสื้อครับตอนนั้นก็ได้เจอกับคุณอาโออิคิโยจังซุมิจังนาโฮจังด้วยนะครับก็ต้องมีการทำกายภาพบำบัดฟื้นฟูร่างกายไปโดยคนที่ทำกายภาพบำบัดแล้วก็ฝึกฝนต่างๆนานาเพื่อให้ร่างกายกลับสู่สภาวะปกติตอนนั้นก็คือจะเป็นทันจิโร่เป็นหลักใช่ไหมส่วนเซนิสึกับอิโนสุเกะเนี่ยเหมือนมันนอยๆอะครับผมจากการต่อสู้ครั้งที่แล้วมันดูอ่อนแอซะเหลือเกินนะเราเนี่ยก็จะมีชิโนบุเนี่ยที่คอยมาให้กำลังใจอิโนสุเกะนะครับก็คือบอกว่าการฝึกแบบนี้มันจะเป็นการฝึกที่อาจจะทำให้ลำบากคนทั่วไปอาจจะทนยากหน่อยนะการที่คุณทนไม่ได้ก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับซึ่งตัวเนี้ยมันก็เป็นคำพูดที่เหมือนกับว่าจะดูถูกอิโนสุเกะแต่อิโนสุเกะเวลามันเจอคำพูดที่แบบดูเหมือนจะดูถูกอย่างเงี้ยมันจะกลายเป็นตัวกระตุ้นให้อิโนสุเกะเนี่ยมีแรงฮึดในการที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับก็เรียกว่าชิโนบุตอนนั้นก็คือมีการปลุกใจอิโนสุเกะให้นะครับโดยจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามก็เป็นอิทธิพลอันหนึ่งที่ทำให้อิโนสุเกะลุกฮึดขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งด้วย และก็มีอีกหลายเหตุการณ์นะครับที่เราอาจจะไม่ได้เห็นในเนื้อเรื่องแต่อันเนี้ยมันก็เป็น background ที่โผล่มาในช่วงที่ว่าอิโนสุเกะกำลังจะต่อสู้กับโดมะเนาะคือชิโนบุเนี่ยครับเท่าที่ดูแล้วเนี่ยก็ไม่ใช่กับอิโนสุเกะคนเดียวหรอกก็คงเป็นทันจิโร่ด้วยเซนิสึด้วยที่ว่าชิโนบุเนี่ยเขาก็คงมีการดูแลรักษาพยาบาลให้ยาอะไรต่างๆนานากับพวก3คนนี้ แล้วมันก็ทำให้3คนนี้เรียกว่าอยู่รอดรักษาตัวได้มาถึงทุกวันนี้นะครับอิโนสุเกะเองก็คงมีความผูกพันตรงเนี้ยกับชิโนบุด้วยนะครับแล้วตอนที่ต่อสู้กับโดมะแล้วตอนนั้นอ่ะผมรู้สึกชอบบรรยากาศตอนคุยยังไงไม่รู้นะครับคือตอนนั้นอ่ะโดมะอยู่กับคานาโอะมาก่อนแล้วอิโนสุเกะโผล่มาใช่ไหมอิโนสุเกะก็หันไปคุยกับคานาโอะว่าถ้าหากว่าอ่อนแอแบบนี้ทำตัวดูไม่ได้แบบนี้เดี๋ยวชิโนบุจะโกรธเอานะแล้วทีนี้พอเห็นหน้าคานาโอะปุ๊บอิโนสุเกะคือแบบผมใช้คำว่าถ้าเกิดว่ามีการทำอนิเมะและพากย์เสียงคือแบบน้ำเสียงของอิโนสุเกะมันจะต้องเปลี่ยนไปแน่ๆเลยครับคือตอนแรกพูดประมาณว่าเดี๋ยวชิโนบุจะโกรธนะเดี๋ยวชิโนบุจะโกรธนะแล้วไปไปมาๆปุ๊บเนี่ยพอเห็นแววตาของคานาโอะปุ๊บอิโนสุเกะถามว่างั้นเหรอชิโนบุตายแล้วสินะครับก็คือโดนโดมะกินเข้าไปแล้วอย่างนี้นะครับแล้วอิโนสุเกะก็เหมือนกับว่านึกถึงความหลังที่มีต่อชิโนบุนะครับว่าคนคนนี้ก็เคยช่วยเราไว้เยอะแล้วความโกรธพรั่งพรูที่มีมันก็เกิดขึ้นนะครับโดยที่ภายหลังก็มารู้ด้วยว่าโดมะคนนี้เองเป็นคนที่พรากแม่ของเราไปนะก็เลยเป็นความโกรธที่มาฆ่าพวกพ้องมาฆ่าแม่ของฉันอย่างนี้ฉันให้อภัยไม่ได้เด็ดขาดครับก็ถือว่าตัวอิโนสุเกะมีความรักแล้วก็เป็นห่วงกับตัวชิโนบุพอสมควรเลยนั่นเองครับและคนต่อมาก็ไหนๆก็พูดแล้วนะครับนั่นก็คือคานาโอะนั่นเองครับคานาโอะเนี่ยจะเรียกว่าเป็นคนสำคัญของอิโนสุเกะขนาดนั้นไหมตั้งแต่ตอนต้นเนี่ยผมไม่ค่อยจะเห็นเท่าไหร่นะครับแต่ความสัมพันธ์ความผูกพันที่มันเห็นชัดๆเจนๆเลยก็คือจะเป็นตอนต่อสู้กับโดมะเนี่ยแหละครับสองคนนี้ร่วมมือกันในการกำจัดโดมะได้โดยที่ว่าตัวของชิโนบุเนี่ยตอนที่โดนโดมะกินเขาเป็นการสละตัวเองนะครับก็คือว่าให้โดมะกินตัวชิโนบุเข้าไปแล้วตัวชิโนบุเนี่ยมีพิษร้ายแรงที่จะทำให้โดมะมันอ่อนแอลงอย่างมหาศาลและในจังหวะที่อ่อนแอลงอย่างมหาศาลนั้นเนี่ยตัวชิโนบุก็ขอเอาไว้ว่า ขอให้คานาโอะเป็นผู้ปลิดชีพอสูรตนนั้นนะแล้วพอดีโชคดีมีอิโนสุเกะเข้ามาช่วยนะครับผมใช้คำว่าอิโนสุเกะกับคานาโอะร่วมมือกันในการกำจัดอสูรข้างขึ้นลำดับที่2ตนนี้ได้อย่างงดงามมากครับผมไม่ว่าจะเป็นการบุกตะลุยให้มันดูคาดไม่ถึงของอิโนสุเกะสามารถปลดข้อต่อของตัวเองได้แล้วตัวของคานาโอะก็ใช้ปราณดอกไม้กระบวนท่าสุดท้ายเป็นดอกฮิกังสีชาติในการพุ่งเข้าโจมตีโดมะโดยตรงอย่างนี้และสุดท้ายอิโนสุเกะก็ใช้ปราณสัตว์ป่าด้นสดในการปาเขี้ยวบินโจมตีเข้าไปเสริมเข้าไปให้คานาโอะสามารถตัดคอโดมะไปได้นั่นเองครับแล้วพอจบศึกนี้2คนนี้ก็โอ้โหแหมมีการพยุงกันแล้วก็เคลื่อนที่ไปยังจุดหมายต่อไปอีกทีหนึ่งนั่นเองครับถือว่าเป็นสหายร่วมรบครับผมถ้าเกิดว่าเป็นสหายร่วมรบที่ร่วมเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายกันแบบนี้แม้เวลามันจะสั้นแค่ไหนนะแต่มันก็เป็นวินาทีที่แสดงถึงความเป็นเพื่อนตายความเป็นครอบครัวกันได้เป็นอย่างดีครับคนต่อมาคนที่ 6 7 8 นะครับผมพอพูดว่าเป็น3คนปุ๊บทุกคนก็จะต้องนึกถึงน้องๆเต้าๆ3คนนี้นะครับผมก็คือซูมิจังคิโยจังแล้วก็นาโฮจังนั่นเองครับคือ3คนนี้บอกเลยว่าก็มีอิทธิพลกับอิโนสุเกะในแง่ที่ว่า3คนนี้มันน่ารักนะครับแล้วอิโนสุเกะก็เคยเจอสภาวะเบาหวิวนุ่มฟูกับ3คนนี้มาแล้วด้วยเหมือนกันนะคือด้วยความที่ว่า3คนนี้เขาเป็นคนดูแลในคฤหาสน์ผีเสื้ออย่างดีนะเขาก็จะคอยมีส่วนช่วยในการฝึกฝนมีส่วนช่วยในการทำอาหารให้กินมีส่วนช่วยในการทำกายภาพบำบัดเวลาที่พวกอิโนสุเกะมีอาการบาดเจ็บมาอย่างเงี้ยนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์หลังของเขานาตากุโมะก็ดีนะครับหรือจะเป็นของหลังย่านเริงรมย์คือเรียกว่าดูแลมาอย่างดีและอิโนสุเกะก็เหมือนกับว่า3คนเนี้ยคอยให้กำลังใจคอยเชียร์คอยอะไรเป็นอย่างดีเลยครับคือผมมองว่าอิโนสุเกะแม้ว่ามันจะดูเป็นผู้ชายโหดๆอะไรเงี้ยใช่ไหมห้าวๆแต่ว่าพออยู่กับสามคนนี้แล้วมันก็จะดูมีความ soft ลงผู้หญิงคนสำคัญคนต่อมาคนที่9ครับผมเนี่ยข้ามจำนวนมาอย่างรวดเร็วนะครับผมผู้หญิงคนสำคัญของอิโนสุเกะคนที่9นะครับนั่นก็คือเนซึโกะนั่นเองครับผมเนซึโกะนะครับตอนแรกก็คือที่จริงเนี่ยก็เป็นบทบาทที่เรียกว่าเห็นได้หลายๆคนนะครับก็คือทันจิโร่เขาเป็นคนที่พาอสูรมาแล้วคนที่พาอสูรมาอย่างเงี้ยพอเจอนักล่าอสูรปุ๊บก็จะเป็นเป้านะครับตอนแรกเนี่ยอิโนสุเกะก็เคยจะปองร้ายเนซึโกะนะครับคือสัมผัสได้ว่าคนที่อยู่ในกล่องเนี่ยมันเป็นอสูรนะเพราะฉะนั้นต้องกำจัดทิ้งแต่ไปมาปุ๊บก็โอเคคนที่อยู่ในกล่องนี้สุดท้ายแล้วมันก็คงไม่ได้เลวร้ายอะไรแล้วก็รู้ว่าเป็นน้องสาวของเพื่อนพ้องอย่างทันจิโร่ก็รู้สึกว่าอยู่ใกล้เคียงใกล้ชิดกันมานะครับโดยที่อิโนสุเกะเนี่ยจะมีฉากฮาๆกับเนซึโกะได้ตอนที่ไปต่อสู้กันในมุเกนเทรนนะตอนที่เข้าไปอยู่ในฝันอย่างเงี้ยคือแบบอิโนสุเกะก็คือจับทั้งเนซึโกะจับทั้งทันจิโร่แล้วก็เซนิสึมาเป็นลูกน้องของตัวเองในฝันซะเลยนะครับผมก็คือจะมีบทบาทฮาๆอย่างนี้ว่าเอ้ยดูว่าเนซึโกะเขาจะเป็นลูกน้องคนสนิทซะด้วยนะครับผมแล้วก็เนซึโกะเองก็เคยช่วยชีวิตอิโนสุเกะเอาไว้ใช่ไหมก็คือตอนที่ว่าอิโนสุเกะโดนพิษของกิวทาโร่เข้าไปอย่างหนักหน่วงแล้วทีนี้เนซึโกะเขาก็ใช้มนต์อสูรโลหิตในการคลายพิษให้กับอิโนสุเกะนั่นเองนะแล้วพอตัดมาที่หลังหมู่บ้านช่างตีดาบทุกคนก็เห็นแล้วใช่ไหมว่าเนซึโกะจังเขาสามารถเอาชนะดวงตะวันได้พอเอาชนะดวงตะวันได้เสร็จปุ๊บก็จะไปสนิทสนมกับอิโนสุเกะนิดนึงนะอิโนสุเกะก็สอนให้เรียกชื่อเรียกชื่อเรียกชื่อเนซึโกะจังถึงกับติดชื่ออิโนสุเกะในหัวนะครับพอไปเจอกับเซนิสึปุ๊บก็เผลอเรียกชื่ออิโนสุเกะแล้วเซนิสึมันก็เข้าใจเลยว่าหน่อยไอหมูป่ามึงบังอาจมาสนิทกับเนซึโกะจังก่อนกู <laughs> อะไรเงี้ยนะครับก็จะมีมุมนั้นด้วยแล้วอีกอันนึงที่เรียกว่าเป็นจุด peak ของอิโนสุเกะกับเนซึโกะจังเลยนะครับนั่นก็คือช่วงจบเรื่องนั่นเองครับผม ช่วงจบเรื่องเนี่ยคือทุกคนก็ไปอยู่บ้านทันจิโร่ใช่ไหมตอนนั้นก็คือจะมีเป็นเนซึโกะอิโนสุเกะเซนิสึทันจิโร่ก็อยู่ด้วยกันแบบครอบครัวนะครับแล้วตัวอิโนสุเกะเนี่ยต้องบอกเลยว่าเขามองเนซึโกะอ่ะเหมือนกับว่าเป็นแม่ครับผมเวลาที่มีเรื่องราวอะไรปุ๊บก็จะมาพูดคุยมาบ้าบอคอแตกให้เนซึโกะจังฟังเนซึโกะจังก็จะรับฟังนะครับในฐานะเหมือนกับว่าเป็นพี่สาวก็ได้เป็นแม่ก็ดีอะไรเงี้ยอิโนสุเกะก็คือจะมีความผูกพันกับเนซึโกะในมุมนี้ด้วยซึ่งความสนิทสนมตรงนี้มันก็สร้างความไม่พอใจให้กับคนเดิมครับผมน้องเซนิสึสุดน่ารักของเรานั่นเองนะครับมีความหึงหวงว่างั้นเถอะนะแต่ตัวอิโนสุเกะกับเนซึโกะก็มุมนี้ไงก็เฉยๆนะครับไม่ได้มีอะไรก็รู้สึกว่าผูกพันกันในฐานะครอบครัวเฉยๆนั่นเองนะคือเซนิสึมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับเห็นเนซึโกะจังสนิทสนมกับใครแม่งหึงไปทั่วเลยนั่นเองนะแล้วสถานการณ์ที่เรียกว่ามาอยู่ด้วยกันทั้งหมดทั้งมวลนี่แหละครับมันก็เป็นจุดตัดสินที่ตัวเซนิสึเนี่ยต้องเอาชนะใจเนซึโกะให้ได้นะไม่ใช่แบบว่ามัวมาหึงคนนู้นคนนี้ไปทั่วนะแล้วต่อมาคนที่10นะครับผู้หญิงคนสำคัญวงเล็บที่สุดของอิโนสุเกะเลยก็ว่าได้นั่นก็คือคันซากิอาโออินั่นเองนะครับผมแหมทุกคนที่ฟังมาถ้าเกิดว่าใครรู้เรื่องอยู่แล้วทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคงสงสัยสินะว่าอาโออิจังไปไหนนะไม่พูดสักทีหนึ่งใช่ไหมนี่แหละครับผมอาโออิผมจงใจมาพูดคนสุดท้ายเลยเพราะว่าสำคัญที่สุดกับอิโนสุเกะจริงๆครับนั่นคือการได้เป็นคู่รักกันนั่นเองนะครับแหมถึงขนาดนี้แล้วจะไม่สำคัญที่สุดก็คงไม่ใช่เรื่องถูกไหมคืออาโออิกับอิโนสุเกะนะครับถ้าเป็นภาพแรกไปดูซีซั่นแรกกันผมคิดว่าคนประมาณ 50% up ไม่คิดหรอกว่าไอ้สองคนนี้มันจะลงเอยกันได้นะคือแบบว่าอิโนสุเกะมันก็เป็นคนที่โผงผางใช่ไหมแล้วก็ไม่ค่อยจะมีความปราณีสักเท่าไหร่นะครับจนกระทั่งมีมีมว่าแบบว่าตอนฝึกฝนกันอย่างเงี้ยทันจิโร่กับเซนิสึดูจะปราณีกับผู้หญิงหน่อยใช่ไหมแต่ว่าอิโนสุเกะคือแบบว่ากูเห็นผู้หญิงอะไรกูเล่นเต็มที่กูจัดเต็มที่เลยอย่างฝึกจับยาสาดใส่กันอย่างเงี้ยทันจิโร่ก็ไม่สาดนะครับผมจับได้ปุ๊บก็เอาแก้ววางบนหัวบ้างแต่ตัวอิโนสุเกะไม่ครับผมไม่วางบนหัวแม่อะไรทั้งสิ้นสาดแม่งเลยอะไรเงี้ยก็จะมีมุมนั้นด้วยนะครับและในสถานการณ์ที่ว่าอาโออิเขาดูแล3คนนี้นะครับก็ดูแลในฐานะที่ว่าทำกับข้าวให้กินปฐมพยาบาลให้นู่นนี่นั่นพร้อมๆกับ3สาวน้อยใช่ไหมเราก็จะไม่รู้สึกอะไรว่าอาโออิเนี่ยเขาจะไปอะไรกับอิโนสุเกะได้นะครับแต่ว่ามันมีความรู้สึกที่ก่อตัวขึ้นบางอย่างครับผมคืออาโออิเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกว่าความตรงไปตรงมาความซื่อความบ้องของอิโนสุเกะเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ทำให้เขายิ้มได้นะครับแล้วก็ตัวอาโออิเนี่ยถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่รู้สึกว่ามองอะไรหลายๆจุดของอิโนสุเกะออกครับผมหมายความว่าเป็นคนที่เอาอิโนสุเกะอยู่นั่นเองนะบวกกับวิธีการที่มักใช้จัดการกับอิโนสุเกะเนี่ยอันนี้ก็คือเรียนรู้มาจากคานาโอะหรือชิโนบุด้วยนะครับนั่นก็คือการที่ว่าเข้าไปใกล้อิโนสุเกะโดยไม่ให้เขาสัมผัสได้ถึงจิตสังหารและทีนี้ก็จับตีตูดซะเลยนะ <laughs> ก็ถือว่าเป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักที่เราได้เห็นกันระหว่าง2คนนี้และในส่วนของอิโนสุเกะเนี่ยก็เหมือนกับว่าถ้านับในเรื่องของผู้หญิงที่เขาแพ้ทางเหมือนกับอาโออิเนี่ยเป็นผู้หญิงที่เขาก็แพ้ทางมากที่สุดแล้วเพราะว่าเขาสัมผัสได้ถึงความเอาใจใส่อะไรบางอย่างที่อาโออิเขามีให้นะครับไม่ว่าจะเป็นการทำอาหารแบบเตรียมเฉพาะไว้ให้อิโนสุเกะเป็นพิเศษเวลาที่มีงานเลี้ยงกันอย่างเงี้ยทำอาหารไว้เยอะแล้วอิโนสุเกะจะมาขโมยกินใช่ไหมอิโนสุเกะก็จะได้รับอาหารพิเศษจากอาโออิที่เตรียมไว้ให้นะครับพอสัมผัสได้ถึงความเอาใจใส่แล้วก็การดูแลพร้อมกับความรู้สึกดีๆที่อาโออิก็น่าจะมีให้ก็เลยกลายเป็นว่าอิโนสุเกะก็ได้หลงรักกับอาโออิเต็มเปานั่นเองครับซึ่งพอเรื่องราวทั้งหมดจบลงอย่างที่ผมบอกว่าตัวอิโนสุเกะเนี่ยเขาก็มีโอกาสได้อยู่กับครอบครัวของทันจิโร่ใช่ไหมแต่ว่าเขาก็ได้เจออาโออิบ้างเป็นบางมุมนะครับก็คือการที่ว่า แวะไปเยี่ยมเยียนที่คฤหาสน์ผีเสื้ออย่างนี้เพราะทันจิโร่เองก็ต้องมีไปตรวจร่างกายบ้างอะไรบ้างอย่างนี้แล้วอิโนสุเกะก็ไปเจอกับอาโออิแล้วก็จะมีมุม moment ได้พูดคุยกันได้สนิทสนมกันนะครับแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ตัดชกเลยว่า3คู่เนี่ยเขาก็ได้ลงเอยกันนะครับทันจิโร่ลงเอยกับคานาโอะใช่ไหมเซนิสึลงเอยกับเนซึโกะแล้วก็อิโนสุเกะมาลงเอยกับอาโออิซึ่งอิโนสุเกะกับอาโออิก็มีทายาทมาถึงยุคปัจจุบันซะด้วยนะครับผมเป็นทายาทตัวน้อยๆตัวนี้ที่มีชื่อว่าอาโอบะนั่นเองครับแหมชื่อกระไม้คล้ายอาโออิผู้เป็นบรรพบุรุษนั่นเองนะทั้งหมดนี้ก็จะเป็นผู้หญิง10คนสำคัญของอิโนสุเกะครับที่ผมรู้สึกว่ามันมี Impact กับตัวอิโนสุเกะอย่างชัดเจนนะครับผมถ้าผู้ชมดูแล้วรู้สึกยังไงกับคนคนไหนมีข้อมูลอะไรอยากพูดคุยเพิ่มเติมกันก็สามารถมาพูดคอมเมนต์กันได้หรือถ้ารู้สึกว่ายังมีผู้หญิงคนอื่นอีกนะที่ก็สำคัญกับอิโนสุเกะก็สามารถยกมาพูดคุยในมุมของท่านผู้ชมได้เช่นกันนะครับคืออย่างผมนะยกตัวอย่างเช่นก็มีอื่นๆที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยอิโนสุเกะก็ไปเจอกับผู้หญิงคนนั้นแต่ว่าผมดูแล้วมันไม่ได้มีบทอะไรที่มา Impact ความรู้สึกกับอิโนสุเกะอย่างที่ผมได้เล่าไปของ10คนนั้นนะครับยกตัวอย่างนะอย่างเช่นมาคิโอะกับซึมะใช่ไหมที่มีช็อตหนึ่งได้ร่วมสู้กันในย่านเริงรมย์อย่างเงี้ยก็ผมรู้สึกว่าอันนั้นก็ได้ร่วมสู้กันเฉยๆนะครับมันก็ไม่ได้มี Impact อะไรมากมายผมก็เลยไม่ได้เอามาใส่ในเหล่าตัวละครเหล่านี้นะครับผมแต่ว่าถ้าท่านผู้ชมมีมุมมองอื่นก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้อย่างที่ว่าไปครับในส่วนของคลิปนี้ก็ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับดูคลิปนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ